ดูความเดือดร้อนของชาวบ้านกันบ้างเขาบอกว่างานนี้เอาช้ำใจค่ะซื้อบ้านเนี่ยราคาสองล้านกว่านะคะแต่ว่าไม่มีน้ำไม่มีไฟฟ้าใช้พอไปติดต่อที่เจ้าของโครงการเจ้าของโครงการก็เงียบเฉยค่ะส่วนอีกรายโครงการเจ้าของเดียวกันนะคะก็บอกว่างงมากอยู่ดีๆบ้านเนี่ยถูกขายทอดตลาด ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังหมู่บ้านศิลากรแปดหมู่ที่เก้าตำบลพานทองอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีไปพบกับนางสาวนิตยาคงสกุลนะคะผู้โพสต์ เฟซบุ๊ก แล้วก็เป็นเจ้าของบ้านเธอเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าเธอเนี่ยซื้อบ้านกับโครงการนี้ในราคา สองล้านหกพัน บาทตามที่มีการโปรโมทว่าทางโครงการนั้นเขาจะให้น้ำฟรีไฟฟรีแล้วก็จะมีการติดตั้งให้ภายในสามเดือนแต่ตนเนี่ยมาซื้อบ้านโครงการนี้กว่าสามปีแล้วจนปัจจุบันก็ยังไม่มีการดำเนินการใดๆให้ทุกวันที่ตนเองอยู่ได้ก็เพราะว่าไปขอพ่วงไฟและน้ำมาจากบ้านที่อยู่ด้านหลังอื่นนะคะซึ่งโครงการนี้ปลูกขึ้นมาเก้าหลังและทุกหลังเนี่ยเป็นเหมือนกันหมดคือไม่มีน้ำใช้ไม่มีไฟใช้แต่เมื่อวานนี้ค่ะบ้านของตนเนี่ยไฟดับไม่มีไฟใช้ ไฟที่ไปขอพ่วงมานะคะเขาตัดออกเพราะว่าเจ้าของโครงการเนี่ยต้องไปจ่ายไฟตามสัญญาที่ให้ไว้ให้ซึ่งตนเองก็โทรไปคุยกับเซลล์ที่ขายบ้านนะคะเพื่อให้เป็นคนกลางในการไปเจรจากับบ้านที่ต่อพ่วงไฟให้มาใช้ ซึ่งทางเซลล์ที่ขายบ้านนะคะก็ไปพูดคุยแล้วก็สามารถทำให้เธอเนี่ยกลับมาใช้ไฟได้ คุณนิตยายังเล่าให้ฟังต่อด้วยนะคะว่าเพื่อนอีกแปดหลังเนี่ยก็เคยไปยื่นหนังสือเพื่อขอความเป็นธรรมที่อำเภอพานทองไว้ก่อนหน้านั้นแล้วเพื่อให้ทางอำเภอพานทองเรียกเจ้าของโครงการมาพูดคุยแต่ทางเจ้าของกลับไม่มาและทางอำเภอพานทองก็ยังมีการทำเอกสารไปยังการไฟฟ้าสาขาพานทองให้เร่งดำเนินการแต่ต้องรอเวลาสักระยะหนึ่งนะคะเพื่อทำการตรวจสอบสถานที่ว่าสามารถที่จะติดตั้งเสาไฟฟ้าเพิ่มเติมได้หรือไม่ส่วนตนนั้นก็คิดว่าทางอำเภอพานทองที่รับเรื่องไปแล้วก็ช่วยพวกตนจนถึงที่สุดคงจะไม่ปล่อยให้ชาวบ้านเดือดร้อนและก็ฝากขอบคุณทางอำเภอพานทองที่รีบดำเนินการในเรื่องนี้ให้ล่าสุดทีมข่าวค่ะไปสอบถามถึงความคืบหน้านะคะกับคุณกิตติคุณเชื้อแถวปลัดอำเภอพานทองโดยระบุว่าขณะนี้ได้ประสานงานไปที่การไฟฟ้าสาขาอำเภอพานทองให้แล้วและทางไฟฟ้าก็รับเรื่องนี้เอาไว้พิจารณาเป็นกรณีพิเศษเพราะเห็นถึงความเดือดร้อนของชาวบ้านจากการตรวจสอบในหมู่บ้านนี้ก็น่าจะสามารถติดตั้งหม้อแปลงได้ใหม่แต่ต้องรองบประมาณที่จะดำเนินการโดยขอให้ชาวบ้านสบายใจได้ตนติดตามเรื่องไม่ได้นิ่งนอนใจส่วนเรื่องของเจ้าของโครงการนั้นต้องมาปรึกษากันอีกทีว่าจะทำอย่างไรได้เพราะเขาก็เป็นบุคคลที่ศาลพิพากษาให้ล้มละลายไปแล้ว